ตะกี้อันเพิ่นเอาผวนย้อนตัวนี้แหละ
โอ้บ่
เบาซอยบ่มะกอก
อา
ย้อนมะกอกนี่แหละ
บกนี่ นี่มะกอกลูกเอ้ย
อืม พุ่นน่ะ อันนี้คือการแสดงความรักเป็นผัวเมียกันวะนี่
แม่นแล้ว
แม่นหอมซำมากอันนี้นี่แหล้ว
นี่ทุกคนของขายหลายหลายทุกคนของป่าๆแบบของธรรมชาตินะทุกคนก็มาแวะกันได้เนาะเอาซอย
บ้าน
เอาจะกรอกแล้วนี่ อันนี้อ่ะ
เออ
มีเงินทอนบ่ตู้แม่ตู้นี่เป็นเยาวชนบ่
แม่
ชาวนม
เลยเป็นสาวหนุ่มบ่เป็นสาวหนุ่มบ่
สนุก เออ ขอบใจจอมก็ไว้ตัก
โอ้เงินไล่เนาะ
โอ้ มีเงินหลายเด้นี่
ลายสั่งเนี่ยลูกเอ้ย
โอ้ โอ
กระเป๋าเซ่อๆ
้
บ้านล่ะแก
โอ้ มีเงินหลายเด้นะ
ลายสั่งอันนี้
โอ้น่ะใหญ่ใบบักใหญ่ๆ
ไป หมดเทเนเงิน
โอ้ ขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจ อืมเฮ็ดมันบ่มีบ่อนเฮ็ดกินนะ
ซื้อซอยมะกอกลูกเอ้ยนี่มะกอก
มะกล้วยก็ซื้อทั้งสองหวีแล้ว
นี่มะกอกสุกนี่มะกอกสุกนี่
มะกอกสุก
นี่มะกอก
โอ้โอ้
มะกอกหาพัน
มะกอกสุก
ปีสิบพันว่านี่มะบกบัวแล้วนี่มะบกสุกแล้ว
รสปี อืมเผือกนี่ก็ของเจ้าวะ
เออ
เอาเอาเอาซอยเผือกซะนะเอาซอยเผือก เอาซอยเผือก เผือกขายหน้าใดเผือก
กองได้ เอาเอากองได้กองสิบ
กล่องซิป
เออ
เอากล่องนี้ก็ได้
อย่างเพิ่นอย่าง
ซิมได้บ่อันนี้
ถูกแล้ว
โอ้ออกแกง่ายได้อัน
เขาจะคั่วเรียบร้อยแล้วโอ้แบ่งกันสูบเหรอ
พอปั้นนะผู้หญิงเคยปั้นผู้ชายนะ
โอ้ปันกันสูบนะเข้าใจเด้อ
คันบ่ปั้นฮันล่มบ่เป็นนั่นน่ะอันนั้นผู้หญิงมีตัวนี้อันจึงล่มได้
แม่นปะ
บ้านเฮาก็แม่น
นี่เลยเขาผัก
อ่าความหักนี่เด้
โอ้ อันนี้คือ อันนี้คือการแสดงความรักบ่
เบิ่งเพิ่นตะกี้อันเพิ่นเอาผวนย้อนตัวนี้แหละ
โอ้บ่
เบาซอยบ่มะกอก
อา
ย้อนมะกอกนี่แหละ
บกนี่ นี่มะกอกลูกเอ้ย
อืม พุ่นน่ะ อันนี้คือการแสดงความรักเป็นผัวเมียกันวะนี่
แม่นแล้ว
โอ
เออ้ตัวนี้เด้
สมพอ โอ้โฮ
บัดนี่อันกกเดือในบ่สุดหันจะน้อยคมเว้าก็ยังลายไปพ้นหันจะน้อยฮอดดึกหนึ่งสองโมงอยู่
โอ้
จึงเฮาเฮาได้ได้ผู้หญิงในคันบอลบ่ได้
กอกมกบกบ่เอาบ่ลูกเอ้ย
ได้ๆ โอ้มีแล้วเด้
นี่นี่นี่เอาบ่
อ๋อ มีแล้วเด้มีแล้วเด้
อันนี้บ่เอา
ได้ๆๆโอ
แค่ตอนนั้น สิบพันนี่ลูกอันนี่ชำกองสิบพัน
้ สามกล่อง10,000
เออชำกองนี่เอาบ่
อาครับ
เออ ขอบใจลูก
เออ
เออ ขอบใจ ขอบใจ
อันนี้เขาก็มีแล้วนี่
นี่มักบกหนึ่งกองสิบพัน
มีแล้ว
ชายเอ้ยบ่ทันได้เงินนี่วีห้าพันนี่
โอ้นี่ อันมะกอก กองหาพัน
เอาบ่
มื้อหน้ามาแวะใหม่เด้อ
สามกองสิบพันก็ได้
กล้วยในเจ้าซอยขอนำแน่บ่ทันได้เงินนี่
อันนี้เลย
วีห้าพัน
กล้วยก็ซื้อแล้วเด้
อืม
มันอันนี้วะ
นี่สองอันนี้
มันคิงดำ
ขิงดำ
นี่จะเอาห้าพันมัดหนึ่ง
โช
โอ้นี่ครับเออยังอันนี้มันยัง
นี่สิบพันมันสมโอ
อันนี้เด้หัวสักครู่ที่ว่านะ
อ๋อ
เสียซอยแน่
มื้อหน้าละนึ่งแด้มันกินได้เนี่ย
เอาไอ้นี่สามกองสิบพัน
เอาไปต้มหรือเอาไปนึ่ง
นึ่งก็ได้ ต้มก็ได้ จี้ก็ได้นะได้อยากกิน
โอ้จีคือสิหอมเนาะ
หอม
อ๋อ
แห้งเจ้าทุบแล้วก็เหนียว
หอมหอมคือสูบยาหั่นบ่
บ่แมนหอมซ้ำมากอันนี้นี่แล้ว เออขอบใจ
นี่ทุกคนของขายหลายหลายทุกคนของป่าป่าแบบของธรรมชาตินะทุกคนก็มาแวะกันได้เนาะอยู่ที่บ้าน อ่ากกพุงใต้เนาะเมืองท่าแตงแขวงเซกองอยู่บนบริเวณระหว่างเขตแดนแขวงเซกองกับแขวงสาละวันเนาะทุกคนอยู่จุดนี้เป็นตามมาเลาะเลยขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้
เด้อเด้อเด้อ
อสบายบายโชคดี
เด้อ เด้อเด้อเด้อ
ให้พระเจ้าไว้พรเด้อลูกหลานเอ้ย
เด้อเด้อสาธุสาธุ